เครื่องสำอางและสกินแคร์ในปัจจุบันนะคะ มีสารสกัดและส่วนผสมมากมายนะคะ อยู่ในผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดนั้นเนาะวันนี้นะคะลุงก็จะมาพูดถึงสารตัวหนึ่งที่อาจจะอยู่ในเครื่องสำอางของคุณก็เป็นได้นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสารอันตรายหรือสารต้องห้ามที่อยู่ในเครื่องสำอางเดี๋ยวมีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ สารตัวแรกที่จะพูดถึงนะคะก็คือสารประหลอดนั่นเองค่ะ สารตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใส ลดฝ้าลดกระลดสิวได้อย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งถ้าใช้ไปเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยอาจทำให้เกิดฝ้าถาวร อาการแพ้ หรือผิวหน้าสีดำอมเทานะคะ ซึ่งอันตรายมากๆและรักษายากมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ และถ้าหญิงมีครรภ์ใช้นะคะ ซึ่งเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยอาจส่งผลต่อทารกในครรภ์นะคะ อาจทำให้เกิดภาวะสมองพิการได้ค่ะ ซึ่งเวลาเราดูนะคะ เราก็ต้องดูดีๆนะว่าในครีมของเราเนี่ยมีสารตัวนี้อยู่หรือไม่นะคะ ซึ่งบางที่อาจจะไม่แจ้งหรือเปล่า ถ้าเป็นครีมที่ไม่ได้รับมาตรฐานเพียงพอนะคะ ซึ่งเราต้องดูให้ดีๆนะคะ และนี่คือสารตัวแรกของเราค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือสารไฮโดรควิโนนค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสารที่ใช้ฟอกสีผิวนะคะ ซึ่งออกฤทธิ์ยับยั้งการสร้างเม็ดสีค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะชอบอยู่ในครีมรักษาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แต่เมื่อเราใช้ไปในระยะเวลานานๆเนี่ยจะทำให้ผิวของเราเนี่ยบางแพ้ง่าย และถ้าเกิดอาการแพ้นะคะ หนักๆเนี่ยก็จะเกิดตุ่มคันแสบร้อน และทำให้ผิวของเราเนี่ยไวต่อแดด และยังเสี่ยงเป็นมะเร็งผิวหนังอีกด้วยนะคะเพื่อนๆสารตัวต้องห้ามต่อมานะคะก็คือสารสเตียรอยด์ค่ะ ซึ่งสารสเตียรอยด์เนี่ยมักพบในผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยขาวใส ซึ่งตัวนี้เนี่ยทำให้ผิวหน้าขาวใส แล้วก็สิวหายอย่างรวดเร็วค่ะ และถ้าใช้ในปริมาณที่เยอะนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยแพ้ง่ายบอบบาง และเกิดผดผื่นคันค่ะ เมื่อเราหยุดใช้นะคะ อาจทำให้เกิดสิวเห่อขึ้นมาเป็นจำนวนมากนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยแตกลายเป็นรอยแดงได้ง่ายนะคะ ถ้าผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะ ใช้เป็นระยะเวลานานเนี่ยใช้ในปริมาณที่เข้มข้นนะคะ ก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยของร่างกายลด และทำให้ร่างกายอ่อนแอนั่นเองค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือกรดเรติโนอิกนะคะ หรือกรดวิตามิน A ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นสารที่ต้องขึ้นทะเบียนยาเท่านั้นนะคะ และถ้าเอามาใส่ในเครื่องสำอางหรือว่าสกินแคร์เนี่ยก็เป็นสารต้องห้ามนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมักอยู่ในยารักษาสิวค่ะ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ ถ้าใช้ในปริมาณที่ไม่เหมาะสมนะคะ ก็อาจทำให้ผิวของเราเนี่ยแพ้เป็นผดผื่นคันและระคายเคืองผิวได้ค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือสารตะกั่วค่ะ ซึ่งสารตะกั่วนะคะมักพบมากในเครื่องสำอางค่ะ เครื่องสำอางนะคะ โดยเฉพาะประเภทลิปสติกค่ะ ซึ่งเป็นสารต้องห้ามมากๆเลยนะคะ ห้ามใช้กันเลยเด็ดขาด เพราะถ้าหากถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายในปริมาณมากนะคะ ก็จะเกิดอาการปวดท้องปวดบิดโดยไม่ทราบสาเหตุได้ค่ะ และยังส่งผลให้ถ่ายเป็นเลือดด้วย หรืออาจจะทำให้ตัวซีดด้วยนั่นเองค่ะเพื่อนๆ และถ้าหากผู้หญิงอย่างเราเนี่ยไม่อยากเกิดอาการแบบนั้น เราก็ต้องเลือกลิปสติกที่ได้คุณภาพและมีมาตรฐานนะคะ และมาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะคะเพื่อนๆของวันนี้นะคะ ก็คือสารพาราเบนนั่นเองค่ะ ซึ่งพาราเบนนะคะ เป็นสารกันเสียนะคะ ที่ไว้ใช้กับเครื่องสำอางและสกินแคร์ค่ะ โดยจะใช้ในพวกโรลออนระงับกลิ่นกาย ยาสระผม ครีมนวดนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะใช้ในตัวผลิตภัณฑ์พวกนี้ค่ะ เพื่อใช้รักษาให้มีการใช้งานได้อย่างยาวนานนะคะ ซึ่งจะช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้ดีนั่นเองค่ะ ในตัวผลิตภัณฑ์ทั้งหลายเหล่านี้เนาะ ซึ่งถ้าเราใช้ในปริมาณมาก หรือปริมาณที่ไม่เหมาะสม อาจทำให้เกิดการแพ้การระคายเคืองนั่นเองค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสารอันตรายหรือสารต้องห้ามที่เราพูดมานะคะ โดยปัจจุบันเนี่ยทั้งเครื่องสำอางและสกินแคร์นะคะ ก็มีหลากหลายมากมายในท้องตลาดนะก็อยากฝากให้เพื่อนๆเนี่ยดูให้ดีๆนะคะ ก่อนซื้อนำไปใช้นะคะ ก็ดูเลขที่อย.หรือว่าส่วนผสมของตัวผลิตภัณฑ์นั้นนะคะ ว่ามีสารต้องห้ามหรือสารตัวไหนที่เราแพ้ไหมนะคะ โดยแต่ละสารที่เรากล่าวข้างต้นไปนะคะ ซึ่งบางตัวเนี่ยสามารถนำมาใส่ในเครื่องสำอางได้ค่ะ แต่ในปริมาณที่ทางอย.หรือกฎหมายกำหนดเท่านั้นนะคะ และบางตัวเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ เพราะอาจทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการระคายเคือง และส่งผลต่อผิวหน้าของเราได้นั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสาระความรู้ที่ลุงเอามาฝากกันนะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราแล้วก็ทีมงานของเราทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย คนสบู่ต่อ